กลับกราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ก็ขออนุญาต มีส่วนร่วมในการให้ข้อคิดเห็นสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ ข้อเสนอ ในการที่จะให้วุฒิสภา สามารถจัดประชุมผ่านสื่อออนไลน์ได้ หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ใน ในภาคเอกชนเนี่ยนะฮะ ก็มีการจัดประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์กันอย่างกว้างขวาง ในช่วงที่มีโควิดนี่ รัฐบาลเองก็ได้ออกพระราชกำหนดว่าด้วยการประชุม ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. สองห้าหกสาม ซึ่งประกาศใช้แทนประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ เจ็ดสิบสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด อันนี้ก็มีความมุ่งหมายเพื่อที่จะให้การประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั้น ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เมื่อเราจะเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ย บริษัทเอกชน ถึงกับจัดประชุมผู้ถือหุ้นนะฮะ ในช่วงต้นปีเนี่ย quarter แรกของ แต่ละปีเนี่ยผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์กันก็มีเพิ่มมากขึ้น หรือว่ายิ่งช่วงที่มีการระบาด อย่างรุนแรงนะฮะในต้นปีที่ผ่านมาช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็อนุญาตให้ บริษัทเอกชนสามารถจัดประชุมผู้ถือหุ้นผ่านสื่อ อิเล็กทรอนิกส์ได้ ในกฎหมายฉบับที่ผมได้กราบเรียนไปเนี่ย เขาจะเว้นไว้เลยนะฮะว่า จะไม่บังคับใช้กับการประชุม ของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาและรัฐสภา หรือการประชุมของทางศาลนะฮะเพื่อจะทำความพิพากษาต่างๆแล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างมากจนถึงวิธีการลงคะแนน ว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรการลงคะแนน โดยเปิดเผย อาจจะมีหลายวิธีแสดงสัญลักษณ์ การใช้เสียง หรือการ ลงคะแนนโดยวิธีลับนะฮะจะ ดำเนินการอย่างไรซึ่งใน ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า e-voting e-voting ก็มีเทคโนโลยีที่สามารถดำเนินการได้และมีมา จากหลาย หลายแห่งนะฮะหลายแหล่งที่สามารถจะดำเนินการได้ อย่างไรก็ดีใน รายละเอียดของกฎหมายหรือระเบียบเกี่ยวกับการ จัดประชุมทาง สื่อออนไลน์เนี่ย เขาจะมีข้อกำหนดค่อนข้างมากวิธีการแสดงตน บางครั้งบอกต้องมีคนส่วนหนึ่งมาอยู่ในที่ประชุม แล้วก็รวมถึง คนที่อยู่ในประเทศกับอยู่นอกประเทศมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วตลอดจนถึง ประเภทของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่นำมาใช้ ก็มีการมีข้อกำหนดที่ชัดเจน ว่าจะต้องสื่อสารสองทางจะต้องแสดงทั้งภาพทั้ง เสียงประธานจะต้องสามารถ ควบคุมการประชุมได้อย่างไรต่างๆที่ที่ผมพูดประเด็นเหล่านี้ผมอยากให้ คณะกรรมาธิการที่จะจัดตั้งขึ้นเนี่ยได้พิจารณารายละเอียดเพิ่มเติม อย่าไปเขียนแค่เหมือนกับข้อบังคับที่ผ่านมาของเรา เพราะการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้มีประสิทธิภาพ ให้มีความปลอดภัย แล้วก็ให้เป็นระบบสำหรับคนหมู่มากเนี่ย มันต้องมีข้อกำหนดที่ชัดเจนนั้นท่านจะต้องให้มีเขียนอาจจะเขียนไว้ว่า ให้ประธานวุฒิสภาออกระเบียบว่าด้วยการประชุมสื่อ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แล้วท่านก็ไปออกระเบียบมาไปศึกษาจาก ภาคเอกชนศึกษาจากที่ต่างๆว่าโปรแกรมไหน สื่อออนไลน์ของบริษัทไหน ที่จะเข้าข่ายที่เรานำมาใช้ได้บ้าง วิธีการลงคะแนนที่เรียกว่า e-voting นั้นดำเนินการอย่างไร มีขั้นตอนอย่างไรต่างๆทั้งหมดนี้จะต้องออกมาเป็นระเบียบของวุฒิสภาประกอบกับ ข้อบังคับการประชุมที่ให้สามารถประชุมผ่าน สื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ ถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยในการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่ท่านพยายามเขียนไว้ ในข้อ สามสิบสี่ทับสาม ว่าการประชุมต่อไปนี้ ถ้า มีความมั่นคงปลอดภัยเพียงพอ ประธานวุฒิสภาอาจจะอนุมัติให้ประชุมได้ เช่นข้อหนึ่งวงเล็บหนึ่งการพิจารณาให้บุคคลดำรงตำแหน่งตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ หรือกฎหมายตามข้อหนึ่งร้อยสิบสอง เรื่องความปลอดภัยไม่มีหรอกครับ ทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทางไซเบอร์เนี่ย ถ้าใครติดตามข่าวเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้หยกๆเลย หมอพร้อมที่เราลงชื่อไว้กับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสิบห้าสิบหกล้านชื่อเนี่ย ถูกแฮ็กไปเรียบร้อยนะ เขาแฮ็กรายชื่อทั้งหมดที่กระทรวงสาธารณสุขลงบันทึกไว้ว่าใครไปฉีดวัคซีน กี่เข็มกี่เข็มแต่สิ่งที่เขาได้คือชื่อนามสกุลเลขประจำตัว ประชาชนบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิด ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปขายเขาขายอยู่ในตลาด ไม่แพงมากฮะสักสามสี่หมื่นบาท ถ้าใครอยากจะซื้อเนี่ยมีประกาศขายอยู่เลย เนื่องจากว่ามันไม่มีข้อมูลที่ลึกมากถ้ามีข้อมูลลึกเช่น ข้อมูลบัตรเครดิต ข้อมูลบัญชีธนาคารพวกนี้จะขายได้แพงขึ้น ผมจึงขอกราบเรียนว่าอย่าไปหวังในเรื่องความปลอดภัย ในการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มันก็จะต้องประชุมกันเรื่องทั่วๆไปนะฮะเรื่อง รายงานของกรรมาธิการเรื่องเพื่อทราบต่างๆเรื่องที่เรื่องหารือแม้แต่ในกฎหมายที่ผมได้กราบเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ เขาก็แบ่งการประชุมเป็นสองประเภท การประชุมที่กฎหมายกำหนด เช่นการประชุมของบริษัทการประชุมกรรมการต้องประชุมทุกสามเดือน เป็นอย่างน้อยต่อหนึ่งครั้งต่างๆหรือการประชุมที่กฎหมายไม่ได้บังคับไว้เช่นการประชุมหารือต่างๆมันเวลาเขียนใน ข้อบังคับที่เราจะยกร่างขึ้น ถ้ากรรมาธิการ พิจารณาแล้วก็ต้อง คำนึงว่ามันไม่มีหรอกครับเรื่องความปลอดภัยในการประชุมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มันก็ต้องพยายามเขียนให้การประชุม ที่มันจะเกิดขึ้นผ่านสื่อออนไลน์เนี่ย เป็นกรณีไหนบ้างมันจำเป็นมันขนาดไหนอย่างไร หรือจะไปเอาอย่างที่ท่านสมาชิกที่พูดมาก่อนว่า ก็พยายามจัดประชุมซะที่นี่นะฮะหรือที่ไหนก็แล้วแต่ เมื่อกี้ที่ท่านผู้อธิเฉลิมชัยพูด ขออนุญาตเอ่ยนามท่านผมเองก็ไปประชุมกระทรวงต่างประเทศสมัยนั้น อภิปรายอยู่เหมือนกัน ตอนปี ห้าหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติมเป็นข้อมูลเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ